สวัสดีค่ะพบกับพิมพ์นะคะ ในช่องME PIMMII วันนี้นะคะเราจะไปทำน้ำพริกนะคะทุกคนเป็นน้ำพริกกับขนมจีนนะเพราะว่าครั้งที่แล้วเนี่ยเราทำเป็นแกงเขียวหวานกับขนมจีนไปแล้ว วันนี้เราจะมากินน้ำพริกกับขนมจีนกันนะคะ แต่ว่าวิธีการทำหรือว่าต้องใช้อะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าจะทำยังไงนะคะไป อันนี้นะคะหลังจากที่เราคั่วเป็นพริกแห้งนะคะ หอมกระเทียมเสร็จแล้วเราก็จะเอามาตำให้ละเอียดอย่างนี้ แค่เปลือกมันออกนะคะทุกคน
ตึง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 
ร้องดังดังข้างในว่าโดดีดงดีโดดีดงแล้วมันเต้น
มาเฮ้ยเฮ้ย 3 2 1 อันนี้นะคะก็จะเป็นวัตถุดิบของเรานะคะ ในการทำน้ำพริกก็จะมีเป็น
หางกะทิ หัวกะทิ ถั่วป่น
พริกเผา
พริกป่นพริกเผา
มะนาวนะคะมะขามเปียก
ขาม
เอาน้ำตาลปี๊บ
น้ำตาลปี๊บ
กุ้งแห้งแล้วก็ หอมกับกระเทียมสับปนกันนะคะ
ไว้เจียวโรย
นี่ค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าจะทำยังไงนะคะไป อันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะนำกะทิมาเคี่ยวก่อนนะคะ
มีคนเคยบอกกับเธอหรือยังว่าเธอน่ารักว่าเธอสวยเกินใครทั้งหมดเลยช่างถูกใจฉันเหลือเกินช่างน่ามองบอกได้ไหมบ้านอยู่หนแห่ง
เดี๋ยวเราก็จะนำตัวน้ำยานะคะ ที่เราได้เนี่ยไปพักให้มันเย็นนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเอาไปใส่เครื่องอื่นๆนะคะ ที่เราเตรียมไว้ เดี๋ยวเรารอให้มันเย็นก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกัน
เดี๋ยวเราจะไปทำผสมน้ำพริกกันนะครับ
อันนี้นะคะ หลังจากที่เราเจียวหอมกับกระเทียมเสร็จแล้ว แล้วก็ตัวน้ำพริกนะคะ เย็นแล้ว เดี๋ยวเราก็จะมาทำต่อนะ ใส่อะไรต่อมา
ใส่ถั่วใส่ถั่ว
นี่นะคะ เป็นถั่ว ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ การทำน้ำพริกนะคะ เดี๋ยวเราจะไปลองชิมกันว่าน้ำพริกที่เราทำจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปลองชิมกันค่ะ อันนี้นะคะ หลังจากที่เราทำเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกับขนมจีนกันนะคะ นี่นะคะ อันนี้เป็นน้ำพริกที่เราทำ
ใช่และนี่เป็นเครื่องเคียง
ค่ะ ผัก ใช่ มีเป็นถั่วงอกนะคะ มีกะหล่ำปี ผักกาดดอง แล้วก็ใบโหระพานะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะมา
ลองชิม
นี่นะคะเรามาลองชิมกัน ให้พี่แทนตาก่อน
ก็ได้ เฮ้ยมีน้ำใจอ่ะ
พี่แทนชอบกินมะนาว
มา พิมชอบกินพี่ก็ไว้ให้พิมกินน้องรัก
นี่ โอ้โหมีน้ำใจซะด้วย
ใช่
นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมนะ
ก็
นี่นะคะ
ใส่ ลงไป
นี่นะคะ นี่
ไม่เห็นขนมจีนแล้ว
เรากินผักนะคะ เรากินแค่ผักกาดดองกับกะหล่ำปลี
กิน
นิดเดียวพอ
เบอร์โหระพาชวนหน่อยดิ
เราไม่เน้นผัก เราเน้น ขนมจีน นี่
สูตรนี้ทำง่ายมากนะแบบทำแป๊บเดียว
ใช่ทำไปเลยทุกคน แล้วก็แบบเข้มข้นนี่
อืม อร่อยมากเลยอะ
กินชิมไหมล่ะ
เปรี้ยวหวานกำลังดีเลย
มานี่นะคะเดี๋ยวเราจะ
Okay.
จริง
มาชิมอันนี้ใส่กุ้งแห้งแล้วทุกคน จะมีความแบบกุ้งแห้ง
อืม
Okay.
อืมพ่อคุณเดอะเบส หอมถั่วเนาะ หอมถั่ว
อืม ดีมาก
หอมถั่วมากมันเหมือนถั่ว ตอนนี้พิมพ์แล้วไม่พูดแล้วนะคะ แต่ว่าเลยเครื่องติด
กับผักอร่อยมากทุกคน
จริง ไปพักเยอะๆอ่ะ
นะ
อืม
เดี๋ยว นี่นะคะ
อืม เนื้อโหระพาดีมากลอง หอมแบบโหระพา
หอม
จริงนะ หอมที่ไหนโหระพา
โอ้โหจางกว่านู่นนะ นี่นะคะ อืม
ปกติไม่ค่อยกินนะอร่อยมาก
อืม
อร่อยเนาะ หอมหอม
ใบโหระพากลิ่นอ่ะ เลยมากทุกคน กินกับผักก็เข้ากันมากนะทุกคน
ลองทำกันดูนะอร่อยมาก
นี่ค่ะทุกคน
พิมพ์เคยกล่าวไว้ว่า ทำกินได้ทำขายอร่อย
ทำขายแบบอร่อยจริงๆอะทุกคนสูตรนี้นะคะทำง่ายแล้วก็แบบทำกินอยู่บ้าน
อืม
ได้ง่ายนะคะ ก็ เราพิมพ์ขอตัวไปเพิ่มก่อนดีกว่าเพราะว่ามันอร่อยมากทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ แล้วก็ถ้ามีอะไรเนี่ยก็คอมเมนต์ลงมาได้ ส่วนคลิปหน้านะคะ มีน้ำพริกแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปทำน้ำยากัน น้ำยาปลานะคะ เราจะใช้ปลาอะไรทำยังไง เดี๋ยวรอติดตามคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้เราสองคนก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย ไปเจอกันคลิปหน้า